สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมจะมาทำไก่ใต้น้ำนะครับ วัตถุดิบมีดังนี้นะครับ หนึ่ง ไก่ สอง กะเพรา สาม ใบมะกรูด สี่ ตะไคร้ ห้า พริกแห้งนะครับ หก กระเทียม เจ็ด หัวหอมนะครับ และเครื่องปรุงอื่นๆ เราจะใส่ตามทีหลังนะครับ ไปวิธีการทำกันเลยครับนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะนำวัตถุดิบ มาโขลกนะครับ รวมกัน ครับ นะครับ พอเราโขลกเสร็จเราก็จะเอาเครื่องปรุงนะครับ มารวมกับไก่และมาคลุกในหม้อนะครับ แล้วก็จะปรุงใส่ในนี้เลยนะครับ ครับ เมื่อเราเอาไก่กับเครื่องปรุงลงมาแล้วนะครับ เราก็จะคลุกเคล้าให้ทั่วกัน แล้วก็มีถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลลงไปก็ได้นะครับ เราจะปรุงนะครับในขั้นตอนต่อไป นะครับ ช่วงการปรุงนะครับ ตอนนี้เราก็จะใส่น้ำปลาลงไป ถ้านี่ใช้ไก่ปริมาณสองตัวนะครับ เราก็จะใส่ใช้ประมาณสองทัพพี แล้วก็ซอสหอยนะครับ ใส่ไปประมาณ หนึ่งทัพพีนะครับ อ่า แล้วก็จะใส่ชูรสนะครับ กับรสดี ก็เป็นเครื่องปรุงทั่วไปนะครับ ชูรสใส่ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะก็พอนะครับ หรือถ้าใส่เยอะใส่เยอะแซ่บนัวนะครับ ใส่สองครับ ครับ แล้วก็เป็นรสดีนะครับ รสดีใส่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ครึ่งช้อนก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบเค็ม ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งหม้อกันเลยนะครับ ส่วนเครื่องปรุงพวกนี้นะครับ ก็จะ ใส่ที่หลังนะครับ ตอนร้อนนะครับ ครับ นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราเอาหม้อมาค้างแล้ว แล้วก็ใส่น้ำปริมาณ นิดนึงก็ได้นะครับ เพื่อให้ไก่มันสุกไวขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะเอาปากหม้อนะครับ เอามาทับไว้นะครับ จะเป็นไก่ใต้น้ำ ครับ รอสุกครับ นะครับ นี่ก็ผ่านมาประมาณสิบ สิบห้านาทีนะครับ เราจะเอาอันนี้เอาเปิด น้ำออกก่อนนะครับ จะใส่เครื่องปรุง ที่ที่หลังเข้าไปนะครับ นี่ก็จะเป็นกะเพรากับ ใบมะใบมะกรูดนะครับ ก็จะใส่ลงไปนะครับ ครับ แล้วก็ค้างไว้ประมาณห้านาทีนะครับอ่าคนคนก่อนนะครับ ให้มันเข้ากันนะครับ นะครับ เราก็จะทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะครับ นะครับ หลังจากเราใส่วัตถุดิบลงไปแล้วนะครับ นี่ก็ผ่านมาห้านาทีแล้วนะครับ เราจะปิดแก๊สแล้ว เอาลงเลยนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะจัดจานกันนะครับ ตักออกมานะครับ